อดีตทหารพรานเปิดเหลี่ยมเขมรแชร์แล้วทำไมถึงยิงแหย่ไทยต้องบอกนะคะเป็นเรื่องราวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะที่เราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อล่าสุดค่ะทบเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกกองทัพบกทำกิจกรรมบริเวณแนวการวางกำลังทางทหารแล้วก็งดเผยแพร่ข้อมูลหรือว่าภาพถ่ายที่บ่งชี้การปฏิบัติการทางทหารค่ะซึ่ง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะพลเอกฤชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกมีการระบุว่าจากสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในปัจจุบันเนี่ยที่ยังคงตรวจพบการปฏิบัติการทางทหารและการละเมิดมาตรการหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกำลังการลักลอบใช้ทุ่นระเบิดแล้วก็การนำโดรนบินตรวจการรวมถึงการดำเนินการในลักษณะยั่วยุอย่างต่อเนื่องล่าสุดความอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะทางด้านของคุณกรกต เกตุแก้วนักรบเดนตายหลายสมรภูมิร้อยทพจู่โจม เก้าหนึ่งหนึ่ง มีการเคลื่อนไหว Facebook นะคะแฉกลของเขมรค่ะโดยมีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้นะคะมีการแฉเหลี่ยมเขมรที่ยิงแหย่ทหารไทยที่ภูผีนะคะโดยมีการระบุเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่าทำไมเขมรถึงยิงแหย่ไทยการยิงแหย่เป็นกลยุทธ์การทำสงครามคือการค้นหาที่วางกำลังของฝ่ายตรงข้ามที่เขมรเข้ามายิงแหย่ทหารไทยที่ภูผีเมื่อวานนี้ไม่ใช่การทำปืนลั่นแต่มันคือยุทธวิธีการค้นหาที่ตั้งหรือที่วางกำลังของฝ่ายไทยเขายิงแหย่เพื่อให้เรายิงตอบโต้เป็นการเช็คการวางกำลังของไทยว่าอยู่จุดไหนถ้าเรายิงตอบโต้ไปเขมรก็จะมาร์คพิกัดไว้เมื่อรบกันก็จะให้ปืนใหญ่ยิงถล่มพิกัดนั้นนักรบที่จะผ่านการรบมาจะรู้ทันเขมรหรือรู้ทันฝ่ายตรงข้ามในการรบกับเวียดนามและเขมรฮุนเซนที่ช่องบกปี สามสิบ ข้าศึกก็ใช้วิธีค้นหาที่ตั้งการวางกำลังของทหารไทยด้วยวิธียิงแหย่ราวสามทุ่มคืนหนึ่งเวียดนามได้เข้ามายิงปืนแหย่ฐานทหารไทยที่ช่องบกเวียดนามไม่รู้ว่าฐานนี้มีกำลังพลมากน้อยแค่ไหนมีอาวุธอะไรบ้างเวียดนามจึงเข้ามายิงแหย่ ห้าถึงหก คนแยกเป็นหลายจุดปรากฏทหารไทยยิงตอบโต้รุนแรงด้วยอาวุธทุกชนิดทำให้ข้าศึกคำนวณจำนวนคนและอาวุธหนักเบาได้จากนั้นข้าศึกก็ถอนตัวกลับไปไม่นานต่อมาเสียงหวีดหวิวแสบแก้วหูจากลูกปืนใหญ่ของข้าศึกที่พุ่งแหวกอากาศมาปานหาฝนก็ถล่มฐานทหารไทยระเบิดตูมตูมตูมไม่นานฐานก็แตกทหารชุดหนึ่งหนีขึ้นเขาไปที่ฐานทหารพรานจู่โจมร้อยเก้าห้าสอง ค่ายปักธงชัย เราให้เขาอยู่ที่ฐานจนสว่างจึงส่งกลับไปหน่วยเขา เพราะเราหลงกลข้าศึกจึงยิงถล่มเอาเสียงปืนเป็นเพื่อนจึงเข้าแผนข้าศึก การยิงปืนแหย่เพื่อค้นหาที่ตั้งและเช็คการวางกำลัง เช็คกำลังพลและอาวุธแบบนี้ ก่อนการรบกันกับเขมรที่ผ่านมา เขมรก็ใช้แผนนี้ยิงแหย่ทหารไทย ทั้งที่ปราสาทตาควายและตามันทม ยิงอยู่หลายวันเราไม่ตอบโต้จนรบกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด เมื่อวานนี้เขมรก็ใช้แผนเดิมอีกแล้ว รอดูว่าจะเปิดศึกกันวันไหน ผมเชื่อว่าต้องรบกันแน่นอน ครั้งนี้เขมรจะถูกทำลายจนอ่อนแอหยุดห้าวไปอีกนานท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นว่าครั้งนี้ต้องจบด้วยการประกาศยอมแพ้ และยอมรับทุกเงื่อนไขของไทยเท่านั้น ต้องไม่มีสัญญาหยุดยิงอีก เอาให้จบอย่าฟังคำนักการเมืองเอาชาติเรากลับสู่อ้อมกอดแผ่นดินไทย เพิ่งเข้าใจยุทธวิธีทางทหารก็วันนี้เลยค่ะ พวกที่เชียร์ให้ยิงตอบน่าจะเข้ามาอ่านนะคะ จะได้รู้สี่รู้แปดกับเขาบ้าง ไม่ใช่เชียร์เอามันอย่างเดียว อยากกลับไปทำงานแบบนี้อีกแล้ว งานที่เคยชิน งานที่เคยถนัด ทุกคนก็คงรู้สึกไม่แตกต่าง และคงมีใจรักหวงแหนแผ่นดินพอๆกัน และรู้สึกขอบคุณที่นักรบรุ่นเก่าได้ออกมาแนะทางแนวคิดทุกเรื่องในสนามให้คนรุ่นหลังได้ประดับความรู้ อย่างไรก็ตามความอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าเพจดังอย่าง Army Military Force ค่ะ ก็มีการออกมาโพสต์คลิปความไม่สงบบริเวณใกล้เคียงกับบ้านหนองยาแก้วนะคะ โดยมีการระบุข้อความว่าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีบรรยากาศหลังฝนตก มีรายงานพบแก๊งแครอทและชาวเขมรละแวกใกล้เคียง เดินทางมาสมทบในพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้วต่อมามีการโพสต์คลิปอีกนะคะว่า ยี่สิบสี่ กันยายน ทหารเขมรขุดสร้างบังเกอร์ด้วยท่อซีเมนต์ที่แนวหน้า และก็โพสต์อีกครั้งว่า ยี่สิบสี่ กันยายน ทหารเขมรล้มป่วยจำนวนมาก มีอาการเช่นอ่อนเพลีย มีไข้เบื่ออาหาร นอนพักรักษาตัวที่ศูนย์พยาบาลกองพลที่ เจ็ด ของกัมพูชา ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ คลิปดังกล่าวค่ะ นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
ងាយបានជួបទេ បានជួបទេ។
បាទទីតាំងកន្លែងនេះគឺទីតាំងនៅភូមិព្រៃច័ន្ទឃុំអូវិជន់អឺស្រុកអូរជ្រៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យហើយជាថ្ងៃទីម្ភៃបីបន្ទាប់ពីពិធីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌរួចបាទបាទយើងឃើញមានបងប្អូនរបស់យើង
ចូលមួយចូលមួយ
បាទបាទបាទ
ថ្ងៃនេះប្រជាពលរដ្ឋតំនក៏មកជួយយើងដែរណា
អូ
តែតំនក៏មកជួយយើងដែរ
បាទអូបាទ
ប្រជាពលរដ្ឋប្រជាពលរដ្ឋដមជ័យក៏មកជួយ
បាទ
អ្នកក សែតដមជ័យក៏មកជួយបាទ
អរគុណ បាទបាទ អរគុណ
មាន តំនខ្ញុំទៅជួយយកតំនវិញ។
តពីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌរួចថ្ងៃម្ភៃបី។
អរគុណ។
បាទ សារ៉ាសេរីសរងចាប់ត្រីដែងមក
តុងឆ្លូញ
បិណ្ឌប្រាំបួនបងប្អូន
ទីជាមានអាក្រុងធំមែន
មានតែក្រុងធំមេឯង
ប្រាំបួន
រត់រត់ចោលពួកខ្ញុំហើយ
បិណ្ឌប្រាំបួន ឯងបិណ្ឌអប់ បិណ្ឌប្រាំបួន
ហ៎ងើយមុខសិន
បិណ្ឌប្រាំបួន
ងើយមុខកាមេរ៉ាបិណ្ឌ
បិណ្ឌបួន
ប្រាំបួន បិណ្ឌប្រាំបួន
ចាំធីម
ធីម
យ៉ាប់បែកភ្លៀងទៀត
ប្រាំបួន ចង់ធ្វើតែធ្វើតអតិចហ្មង
ចុយវាយកធុងក្បោល្អហើយ ក្បោវិញចឹងពួកនឹងយកទៅអស់ហើយ
យកទៅណា
យកទៅកន្លែង
អើយជីវិតខ្ញុំអើយ
ទេនេះ
នេះសំណាងសំណាងបានម៉ាស៊ីននេះបើអត់ម៉ាស៊ីនបាច់ទឹកទៀតអែមហ្មង
រៀនចប់ចង់ធ្វើអីកូនចង់ធ្វើទាហាន
ធ្វើដែរនេះ
គ្នាមិនមែនចង់
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวโซเชียลนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสถานการณ์ความอัปเดตชายแดนนั้นจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะทั้งนี้หากมีความเคลื่อนไหวอย่างไรมีความอัปเดตคืบหน้าอย่างไรค่ะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ